สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการทาบกิ่งโดยใช้กิ่งตอนครับ ซึ่งการทาบกิ่งวิธีนี้ผมก็ทำคลิปวิดีโอไว้หลายคลิปแล้วนะครับว่าทำยังไง วันนี้ก็มีโอกาสว่างๆนะครับ หลังจากที่ทำงานประจำเสร็จแล้วก็ มาทาบกิ่งฝรั่งโดยใช้กิ่งตอนครับ ตัวนี้เป็นการทาบกิ่งโดยใช้กิ่งตอนของฝรั่งโอกินาวาครับ ซึ่งการทาบกิ่งแบบนี้หลายๆท่านก็ใช้อยู่ ซึ่งผมเองก็ใช้อยู่นะครับ กรณีที่ไม่ได้มีต้นตอที่ใช้ในการเพาะเมล็ดนะครับ การทาบกิ่งแบบนี้จะมีความสะดวกเนื่องจากว่าถ้าหากว่ากรณีที่เราไม่มีต้นตอในการเพาะเมล็ดไว้ เราจะใช้กิ่งตอนในการทาบก็ได้นะครับ แต่ว่ากิ่งตอนก็ต้องเลือกต้นที่ชำเสร็จแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ต้นที่เพิ่งตอนกิ่งออกมานะครับ แต่ถ้าใช้แบบนั้นก็ได้ แต่จะใช้วิธีการทาบแบบตุ้มลอยนะครับ แต่ว่าการทาบกิ่งแบบผมที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นการใช้วิธีการทาบกิ่งโดยใช้กิ่งตอนที่ชำเสร็จแล้วนะครับ กิ่งตอนพวกนี้ผมใช้เป็นกิ่งตอนของฝรั่งโอกินาวานะครับ ซึ่งหลายท่านก็มีกิ่งตอนที่เป็นกิ่งตอนทนไส้เดือนฝอยรากปมนะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งตอนฝรั่งโอกินาวาไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เคยูกาดสายพันธุ์โอกินาวาหรือว่าสายพันธุ์สุโขทัยหรือสายพันธุ์อื่นก็ตามนะครับ ที่มีความทนทานต่อไส้เดือนฝอยรากปม ท่านก็สามารถที่จะตอนกิ่งแล้วก็นำกิ่งมาทาบ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเราตอนกิ่งเสร็จแล้ว เราก็ นำมาชำชำเสร็จแล้วนะครับ พอรากเขาเดินดีประมาณสัก เดือนครึ่งถึงสองเดือน เราก็สามารถที่จะนำมาทาบได้นะครับ ท่านใดที่ ไม่อยากรอต้นตอนะครับ ใช้เวลาในการเพาะเมล็ดนานหรือว่าไม่ต้องการที่จะสั่งซื้อมี พวก กิ่งตอนอยู่ในมือแล้วนะครับ มีกิ่งตอนตอทนไส้เดือนฝอยรากปมหรือว่า กิ่งตอนของฝรั่งกิมจูหรือฝรั่งสายพันธุ์อื่นก็ตามครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีจบครบในเซตเดียวก็คือ เราใช้กิ่งตอนของฝรั่งทนไส้เดือนฝอยก็คือ ฝรั่งเคยูกาดฝรั่งโอกินาวาหรือว่าฝรั่งสุโขทัยซึ่งเป็นสามสายพันธุ์ที่เรารู้กันอยู่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ทนไส้เดือนฝอยรากปมในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งตอฝรั่งโอกินาวาหรือตอทนไส้เดือนฝอยรากปมนั้น ถ้าท่านใดที่อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าท่านใดที่อยากทำครั้งเดียวแล้วก็จบเลย ไม่มีปัญหาในเรื่องของไส้เดือนฝอยรากปมมารบกวนมากเนี่ย ก็คือจะใช้กิ่งตอนของฝรั่งทนไส้เดือนฝอยรากปมก็คือโอกินาวาเคยูกาดหรือว่า ตอสุโขทัยก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าในการที่เราใช้กิ่งตอนในการทาบครับ ระยะเวลาในการทาบก็จะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน ก็สามารถที่จะตัดได้แล้วนะครับ แต่บางท่านก็ใช้ระยะเวลาน้อยกว่านั้นขึ้นอยู่กับการดูแลแล้วก็บำรุงรักษานะครับ ถ้าให้ปุ๋ยให้น้ำดีหรือว่ารดน้ำเป็นประจำนะครับ ต้นเจริญเติบโตดีเนี่ย ก็สามารถที่จะตัดได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน ยี่สิบห้า วันครับ ก็คือระยะเวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนี้ เป็นระยะเวลาที่สามารถตัดโดยที่แผลสนิทกันดีเลยนะครับ แต่บางท่านก็เพียงแค่ ยี่สิบ วันก็สามารถที่จะตัดได้แล้ว แล้วก็นำไปอนุบาลครับ บางท่านก็จะสงสัยว่าถ้าทาบกิ่งแบบนี้แล้วนะครับ หุ้ม เอ่อ ใช้ถุงในการมัด เป็นตุ้มลอยแบบนี้แล้วนะครับ ใช้ถุงในการหุ้มกิ่งตอนแบบนี้แล้ว เราจะรดน้ำยังไงครับ อันนี้เวลารดน้ำนะครับ ถ้าใช้กิ่งตอนในการทาบก็จะใช้เช่นเดียวกับ ก็จะใช้วิธีการเช่นเดียวกับการใช้ต้นตอนในการทาบนะครับ ก็คือ น้ำก็จะไหลลงประมาณนี้ เวลาที่เรารดน้ำนะครับ ก็รดปกติ น้ำก็จะไหลลงถุงประมาณนี้ครับ น้ำก็จะอยู่ในถุงด้านในครับ เวลาที่ไหลลงแล้วน้ำก็จะอยู่ในนี้ครับ ซึ่ง ถ้าหากเรารดน้ำบ่อยๆครับ น้ำก็จะมีเยอะในถุง ดังนั้นถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่ต้องการให้มีน้ำเยอะในถุงนี้ ท่านก็ใช้วิธีการเจาะรูนะครับ ท่านต้องการ ให้น้ำอยู่ในระดับนี้ ท่านก็เจาะรูตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะระบายน้ำออกถ้าหากว่าน้ำเยอะเกินไป เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่เจาะรูระบายน้ำออก ถ้าน้ำเยอะ น้ำด้านใน ท่วมต้นตอด้านในเนี่ย ก็จะทำให้ต้นตอเน่าได้นะครับ ดังนั้นการเจาะรูก็คืออยู่ให้อยู่ในระดับประมาณ หนึ่งในสาม หรือ หนึ่งในสี่ ของระดับถุงครับ ก็สามารถที่จะทำให้ต้นตอด้านในนั้นรับน้ำได้ตลอด แต่บางท่านบอกว่า น้ำข้างในนั้นถ้ามีมาก มันจะมีความร้อนไหมในช่วงของหน้าร้อน มีแน่นอนครับ ดังนั้นอัตราน้ำในถุงนั้นมีความสำคัญก็คือให้อยู่ประมาณ หนึ่งในสาม หรือ หนึ่งในสี่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ ซึ่งเวลาที่น้ำอยู่ในถุงก็วันหนึ่งสองวันน้ำเขาก็หมดแล้ว ถ้าหากว่าเรารดทุกวันครับ ก็มีน้ำทุกวัน ดังนั้น ควรรดน้ำฝรั่งที่เป็นต้นท่าแบบนี้ วันเว้นวันก็จะดีครับ มาดูวิธีการทาบกิ่งกันนะครับ วิธีการทาบกิ่งผมก็ทำไว้ในช่อง YouTube หลายคลิปแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยก็คือเอากิ่งตอนมาไว้ในถุงแบบนี้นะครับ ถุงเป็นถุงพลาสติกธรรมดาแล้วก็เจาะรูให้ระดับน้ำประมาณ หนึ่งในสามถึงหนึ่งในสี่ของถุงไม่ให้น้ำเยอะมากเกินไปนะครับ อ่าเราก็ปาดแผลนะครับ เวลาที่เราปาดแผลก็ปาดด้านยาวนะครับ เนี่ยปาดให้แผลยาวสนิทกัน นะครับ ปาดให้แผลเรียบแล้วก็ยาวสนิทกัน จึงจะสามารถทำให้แผลนั้นติดสนิทดี มาดูกิ่งนี้กันครับ เนี่ย ในการที่เราจะปาดแผลนะครับ ดูกิ่งนี้เลยครับ แผลนี้ผมปาดยาวเลยครับเนี่ย ผมปาดยาวจากนี่มาถึงนี่เลยครับ ทั้งตอพันธุ์ดีนะครับทั้งกิ่งพันธุ์ดีพวกนี้อันนี้เป็นฝรั่งแดงปาปิยองครับเนี่ยแผลจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้เลยครับเวลาที่เขาสมานกันเขาก็จะสมานกันเป็นแผลทางยาวเลยครับ ในกรณีที่เราใช้กิ่งตอนในการทาบนะครับเราจะไม่ตัดด้านบนของกิ่งตอนออกนะครับจนกว่า เราจะตัดลงไปชำแล้วก็ปลูกได้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนเพื่อที่จะให้ต้นตอนนี้สามารถที่จะเลี้ยงยอดพันธุ์ดีหลังจากที่เรา ตัดลงไปชำแล้วนะครับเนี่ย ดูได้นะครับเนี่ยอันนี้ต้นตอนะครับด้านบนนี้ก็จะเป็น เหนือแผลนะครับตรงเหนือแผลนี้ถ้าเป็น ต้นตอเพาะเมล็ดที่เราจะทาบนะครับเราก็ จะตัดด้านบนออกแล้วก็ทำเป็นลิ่มเสียบเข้าไปใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นต้นตอที่เป็นกิ่งตอนแบบนี้นะครับเราก็จะปล่อยด้านบนไว้อันนี้เป็น เนี่ยอันนี้เป็นยอดของฝรั่งโอกินาวานะครับ ของกิ่งตอนเราจะไม่ตัดนะครับเวลาที่เราเวลาที่แผลสนิทกันแล้วเราจะตัดไปชำนะครับพอลงปลูกได้ประมาณสัก หนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนเราค่อยตัดตรงนี้ครับ ส่วนเหตุผลที่ผมไม่ตัดกิ่งด้านบนออกนะครับของต้นตอที่เรานำมาทาบเนี่ยก็เพื่อให้ใบของเขานั้นสามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้ในช่วง ที่มีการทาบกิ่งแล้วที่สำคัญก็คือว่า หลังจากที่เราลงปลูกแล้วนะครับ ใบพวกนี้จะใช้ในการสังเคราะห์แสงได้เป็นอย่างดีทำให้ระบบรากของเขานั้นเจริญเติบโตดีพอระบบรากเจริญเติบโตดีแล้วก็จะทำให้หาเลี้ยงกิ่งพันธุ์ดีได้เป็นอย่างดีนะครับหลังจากที่ แผลระหว่างกิ่งพันธุ์ดีแล้วก็ต้นตอที่เรานำมาทาบสนิทกันดีแล้ว หลังลงปลูกประมาณสักเดือนครึ่งถึงสองเดือนเราค่อยตัดนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของกิ่งพันธุ์ดีที่จะหาอาหารหรือว่าสังเคราะห์แสง มาใช้ในการเจริญเติบโตแล้วก็ช่วยกันกับระบบรากของต้นตอของฝรั่งโอกินาวาซึ่งเป็นกิ่งตอนนั้นมาช่วยกันทำให้กิ่งนั้นมีความเจริญเติบโตได้ดีครับ จากที่ผมปลูกมาก็ปรากฏว่าการใช้กิ่งตอนในการทาบนะครับโดยใช้กิ่งตอนของโอกินาวานั้นก็ถือว่าอัตราการเจริญเติบโตนั้นดีพอสมควรนะครับดีพอๆกับการที่เราใช้ต้นตอในการทาบซึ่งเป็นต้นตอจากการเพาะเมล็ดนะครับอัตราการเจริญเติบโตก็ดีพอๆกันนะครับเพียงแค่ว่ากิ่งตอนนั้นอาจจะไม่มีรากแก้วแต่ว่าถ้าเราใช้ต้นตอเพาะเมล็ด ต้นตอนั้นจะมีรากแก้วต่างกันประมาณนี้ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลังจากที่เราลงปลูกแล้วเราก็ควรดูแลให้ดีนะครับ ฝรั่งไม่ว่าสายพันธุ์ไหนก็ตามถ้าเราดูแลไม่ดีหรือว่าดูแลเพียงแค่ว่าผ่านๆฝรั่งก็จะเจริญเติบโตไม่ดีนะครับดังนั้นการดูแลจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากครับ สำหรับวันนี้ในการทาบกิ่งโดยการใช้กิ่งตอนในการทาบกิ่งครับก็มีวิธีการคร่าวๆเพียงเท่านี้ครับหากท่านใดสนใจในการที่จะใช้กิ่งตอนในการทาบกิ่งก็สามารถที่จะ ลองดูได้นะครับ เพราะว่าการใช้กิ่งตอนนั้นเป็นวิธีการที่ง่าย เราไม่ต้องเพาะต้นตอให้เสียเวลาหลายเดือน หรือว่าหาต้นตอในการเพาะเมล็ดมาทาบนะครับ เราสามารถที่จะตอนกิ่ง แล้วก็นำมาทาบได้เลย หลังจากที่เราชำรากเดินดีแล้วนะครับ วิธีการนี้จะช่วยให้เราประหยัดต้นทุนไปได้เยอะนะครับ ท่านใดที่ทำปลูกเองก็สามารถนำวิธีการนี้มาใช้ได้นะครับ เพื่อที่จะ ลดต้นทุนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัย ก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ หากท่านสนใจที่จะ ทาบกิ่งโดยใช้กิ่งตอน ท่านสามารถดูได้จากคลิปวิดีโอที่ผมเคยทำไว้ในช่อง YouTube ช่องนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ